สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรนภา สิมมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เลขที่ 29 นะคะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์ม.6 ปี 62 ข้อที่ 25 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โจทย์ข้อที่ 25 นะคะ แผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลซึ่งเป็นจำนวนหนังสืออ่านเล่นของนักเรียน 24 คนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบ อันดับแรกเราจะมาอ่านแผนภาพต้นใบก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น 7 7 8 9 ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น 11 15 แล้วก็ 7 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 22 23 23 23 25 27 27 27 28 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 31 31 31 31 6 36 37 แล้วก็ 39 นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็น 40 นั่นเองนะคะ เรามาดูโจทย์นะคะ เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะคะ ก็จะมีฐานนิยมแล้วก็มัธยฐานเนาะ ก่อนอื่นเลย ฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมคือ ขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้ดูมีอะไรเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยลิขิตที่แบบว่าเราเขียนผิดนะคะ กว่าที่เราจะแบบจะอ่านได้รอบนี้นะคะ ก็คือเราก็ผิดมาเยอะเหมือนกันนะคะ ฐานนิยม โอ้ติดลิขิตนิดหน่อยนะคะ ฐานนิยมคือ ข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนั่นเองนะคะ ที่ซ้ำกันมากที่สุด เนาะ แล้วข้อนี้มันเป็นข้อที่แบบง่ายมากเลยนะทุกคน คือเราดูแค่ค่าที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ เราก็จะตอบได้แล้ว ค่าที่ซ้ำกันมากที่สุดของเรานะคะ ก็คือ 31 นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีอยู่กี่จำนวนคะ มีอยู่ 4 จำนวนนั่นเองนะคะ นี่ โอ้โห ไก่ก็ขันนะคะ บ้านเรา ก็จะมี 31 อยู่ 4 จำนวนนั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูว่าข้อไหนที่แบบว่า 31 นี่ค่ะ ก็คือข้อที่ 2 นะคะ ดังนั้นเราตอบข้อที่ 2 ได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันถูกแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบบไปหาข้ออื่นนะคะ ดังนั้นข้อที่ 25 O-NET ปี 62 นะคะ ตอบข้อที่ 2 ค่ะ โอเค เราไปปีถัดไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น O-NET ปี 63 ข้อที่ 25 นะคะ โจทย์ก็คือ นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมีจำนวน 20 คน เมื่อชั่งสัมภาระของแต่ละคนรวมกันแล้ว ได้น้ำหนักเฉลี่ยของสัมภาระของทั้ง 20 คนเป็น 30.4 กิโลกรัม ต่อมามีนักท่องเที่ยวบางคน หยิบสัมภาระออกมาส่วนหนึ่งพบว่าน้ำหนักเฉลี่ยใหม่ของสัมภาระของทั้ง 20 คนเป็น 29.6 กิโลกรัม สัมภาระที่หยิบออกมาหนักกี่กิโลกรัมนะคะ จากโจทย์ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบว่า น้ำหนักเฉลี่ยเดิมแล้วก็แบบน้ำหนักเฉลี่ยใหม่ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหาอันเดิมก่อนนะคะ สูตรก็คือ น้ำหนักเฉลี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เขียนก่อนเนาะ น้ำหนักเฉลี่ยเท่ากับ กล้องไม่โฟกัสนะคะ ขออภัยด้วย โอเค น้ำหนักเฉลี่ย แล้วก็น้ำหนักรวมนะคะ ขออนุญาตเขียนตัวย่อเนาะ มันจะได้รวบรัดเร็วขึ้น แล้วก็หารด้วยจำนวนคน ไก่ขันอีกแล้วนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยของตัวเดิมตัวแรกใช่ไหมคะ ตัวแรกก็คือแบบ 30.4 นะคะ น้ำหนักรวมเราก็ ยังไม่รู้เนาะส่วนจำนวนคนก็คือมีทั้งหมด 20 คนใช่ไหมคะ เราก็ย้าย 20 ขึ้นมา คูณนั่นเองนะคะ 30.4 คูณ 20 นะคะ ดังนั้นนะคะ น้ำหนักรวม เอ๊ะ ไก่นี่ใครละขันอะไรนักหนา น้ำหนักรวมเท่ากับ 608 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปเราจะมาหา ค่าเฉลี่ยใหม่นะคะอ๋อขออภัยค่ะ น้ำหนักเฉลี่ยใหม่เนาะ เราจะให้เป็น x ก็แล้วกันนะคะ เราจะแทนเป็น x เนาะ โอเค เราก็จะหาเหมือนตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ น้ำหนัก เฉลี่ย เท่ากับ ขออภัยค่ะ น้ำหนัก รวมเนาะ ค่ำแล้วมันก็จะแบบเริ่มสลวนนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย จำนวนคนเหมือนเดิมนะคะน้ำหนักเฉลี่ยของใหม่นะคะ ก็คือ 29.6 นั่นเอง นะคะมีเสียงวัวร้องหนึ่งนะคะ น้ำหนักรวม เราก็ เอ๊ะ น้ำหนักรวมเรารู้แล้วนี่ ใช่ไหมคะ โอเค น้ำหนักรวมนะคะ เรารู้แล้วใช่ไหม ก็คือน้ำหนักเดิมนี่แหละเนาะ นี่ ลบด้วย x ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าใหม่เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ โอเค จำนวนคนนะคะ ก็คือ 20 คนนั่นเองนะคะ ก็คือต่อไปเราก็จะแบบจะแก้สมการหา x ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมี x เราก็ไม่รู้ว่า x คืออะไรใช่ไหมคะ เราก็ย้าย 20 มาใช่ไหมคะ ก็คือเอา 29.6 นะคะ คูณกับ 20 ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 608 ลบ x นั่นเองนะคะแล้วก็ย้าย x มาแล้วกันเนาะ จากลบก็จะมาเป็นบวกนั่นเอง ก็จะเป็น 608 นะคะ ลบกับ 29.6 ลบด้วย ขออภัยค่ะ คูณด้วยนะคะ แม่ใจคิดอย่างหนึ่งแต่เขียนไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คูณ 20 นะคะ โอเค ดังนั้นนะคะนี่ค่ะเอา 29.6 คูณ 20 ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 592 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ x ของเราตอบ 16 กิโลกรัมนะคะ แล้วแบบ อะไรนะคะ เขาถามว่าอะไรนะ สัมภาระที่แบบหยิบออกไปเนี่ย มันหนักกี่กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นตอบ 16 กิโลกรัมนะคะ นี่ค่ะ 16 กิโลกรัม ดังนั้นข้อที่ 25 ปี 63 ตอบ 16 กิโลกรัมนะคะ โอเค เราไปปี 64 กันเลย มาต่อข้อสุดท้ายนะคะ ปี 64 ข้อที่ 25 ของเรานะคะ โจทย์นะคะ ผลการสำรวจการเลือกคณะเข้าศึกษาต่อของนักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวน 50 คน พบว่า 1. มีนักเรียนเลือกว่าสั่น เลือกทั้งคณะรัฐศาสตร์และคณะนิเทศศาสตร์ 10 คน 2. มีนักเรียนเลือกคณะรัฐศาสตร์แต่ไม่เลือกคณะนิเทศศาสตร์ 8 คน 3. มีนักเรียนเลือกคณะอื่นๆที่ไม่ใช่คณะรัฐศาสตร์และที่ไม่ใช่คณะนิเทศศาสตร์ 12 คน โจทย์ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวเราจะ แปะภาพไว้ให้อีกทีนึงเนาะ แล้วโจทย์เขาถามว่า มีนักเรียนเลือกคณะนิเทศศาสตร์กี่คนนะคะ เราก็จะมาทำเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราจะแทน A นะคะ เราจะให้ A เป็นคณะรัฐศาสตร์ ส่วน B เป็นคณะนิเทศศาสตร์นะคะ A เขาบอกว่ามีนักเรียนที่เลือกคณะรัฐศาสตร์นะคะ แล้วก็เลือกทั้ง นิเทศศาสตร์ 10 คนใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ลงไปตรงนี้เลยเนาะ เพราะว่าเลือกทั้ง A และ B เนาะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า เลือกรัฐศาสตร์แต่ไม่เลือกนิเทศศาสตร์ 8 คนรัฐศาสตร์ของเราอยู่ตรงนี้ 8 คนนะคะ แล้วเขาบอกว่ามีนักเรียนที่เลือกคณะอื่นๆที่ไม่ใช่คณะรัฐศาสตร์และนิเทศศาสตร์ 12 คนอื่นๆใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนลงตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เลือกทั้ง2สาขานี้ แล้วข้อที่2ขออภัยค่ะ แล้วเขาถามว่า มีนักเรียนเลือกคณะนิเทศศาสตร์กี่คนใช่ไหมคะ เขาถามว่ากี่คนเนาะ ก็คือเราจะให้เป็น x ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ทราบเนาะ ให้นักเรียนเลือกคณะนิเทศศาสตร์เพียงคณะเดียวใช่ไหมคะ ก็จะให้เป็น x เนาะ เราก็จะได้นะคะเราจะมาเขียนเลยนะคะ จะได้ 8 บวก 10 บวก x บวก 12 เท่ากับ 50 ใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนนักเรียนจำนวนคนเนาะ โอเค เราก็จะบวกกันใช่ไหมคะ มันก็จะได้ x บวก 30 เท่ากับ 50 เนาะ จากนั้นเราก็จะย้าย 30 มานะคะ จากบวกก็จะมาเป็นลบใช่ไหมคะ x เท่ากับ 50 ลบ 30 x เท่ากับ 20 นะคะ ดังนั้นนะคะ ขออนุญาตเขียนนิดนึงนะคะ ดังนั้น นักเรียน เลือก โอ้ จะพอไหมเนี่ย เลือกคณะ นิเทศศาสตร์ก็คือ 10 ใช่ไหมฮะ บวกกับ 20 ก็จะเป็น 30 คนนะคะ ดังนั้น ตอบ 30 คนนะคะสำหรับข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้ว แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจบนะคะ